เราอยากให้จังหวัดเนี่ยช่วยกันประชาสัมพันธ์นะเพราะ ลิ้นจี่ จันทบุรีเรานะครับซึ่งเป็นลิ้นจี่ที่อร่อยหวานกรอบเนื้อแห้ง เนื้อหนานะครับ ซึ่ง คนประชาชนทั่วไปยังไม่รู้จักลิ้นจี่เรานะครับ ซึ่งทั้งที่จริงเป็นของอร่อย และก็ความพิเศษของลิ้นจี่จันท์ก็คือว่า จะเป็นผลไม้ที่อยู่ขั้น ระหว่างลำไยฤดูลำไยหมดปุ๊บ รอผลไม้หลักที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรี คือทุเรียนเงาะมังคุดอะไรเนี่ย รอช่วงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไฮไลท์ของช่วงนี้เลย ซึ่งจะไม่ไปทับซ้อนกับ ผลไม้ชนิดอื่นนะครับ นี่คือ สิ่งที่พิเศษ ส่วนที่2เนี่ยสิ่งที่ทางชมรมอยากให้ทางจังหวัดได้ช่วยเหลือพวกเราก็คือว่า วันนี้เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยไม่สนใจลิ้นจี่ละ ย้อนหลังไปเมื่อประมาณสัก10 ปี 15 ปีที่แล้วเนี่ยช่วงที่ลำไยพีคๆเนี่ยเกษตรกรรุ่นลูกรุ่นใหม่แล้วกันนะครับโค่นลิ้นจี่ ปลูกลำไยกันนะครับนั่นคือ1ชุดละนะครับลิ้นจี่หายไปจากพื้นที่อำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อน พอย้อนหลังไปประมาณสัก5-10 ปีที่แล้ว5 6 7 ปีที่แล้วเนี่ย ทุเรียนพีค เกษตรกร โค่นลิ้นจี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะปลูกทุเรียน วันนี้ก็ยังไม่หยุดโค่นกันเราเสียดายลิ้นจี่ที่เราผสมพันธุ์จนมันนิ่งแล้วนะครับจน ได้พันธุ์ชื่อพันธุ์ว่าลิ้นจี่จันเนี่ยซึ่งเรากำลังจะทำ GI กันอยู่นะครับ ว่าลิ้นจี่จันเนี่ยมันมีความแปลกพิเศษแตกต่างจากที่อื่นยังไง ลิ้นจี่พันธุ์ค่อมของอัมพวาเขาจะเป็นคล้ายๆหัวใจนะครับแล้วก็ของเขาจะใช้สโลแกนก็คือหวาน หวานอมฝาด นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยของเราเนี่ยคือหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับแล้วก็อร่อยอร่อยมากนะครับ ในส่วนที่อยากจะให้ทางจังหวัดช่วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในเรื่องของ ปัญหาไม่ได้แตกต่างกับ ทุเรียนอ่อนเลยวันนี้มีการตัดลิ้นจี่อ่อนออกมา ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือด้วย ถ้าเป็นเรื่องของความรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยมันไม่เป็นไรไงแต่ถ้าเป็นความตั้งใจเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องรณรงค์นะครับซึ่งพวกเราเองพูดกันก็ไม่ค่อยฟังครับ ก็อยากให้จังหวัดเข้ามาช่วยแก้ไขกันเรื่องนี้ด้วยนะครับเหมือนที่ปฏิบัติการที่ทำอยู่กับทุเรียนตอนนี้ครับซึ่งมันได้ผลแน่นอนนะครับ ทีนี้พอลิ้นจี่อ่อนมันออกมาสีมันแดงจริงลูกมันใหญ่จริงแต่อายุมันยังไม่ได้นะครับภาษาของลิ้นจี่เนี่ยการที่ลิ้นจี่จะเก็บเกี่ยวกินได้เนี่ยคือคนในวงการหรือกูรูลิ้นจี่เนี่ยอายุมันจะต้องได้ 75-80 วันนะครับ 75-80 วันแต่บางสวนเนี่ยเนื่องจากบำรุงดีเกษตรกรรุ่นใหม่ก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำปรากฏว่าลูกมันใหญ่แล้วมันสีแดงด้วย นะครับก็เลยเก็บออกมาอันนี้อ่านรู้เท่าไม่ถึงการก็ออกมาขายพอลูกค้ากินปุ๊บประชาชนกินปุ๊บอ้าวมันฝาดนี่มันยังไม่หวานนี่ไหนบอกว่าอร่อยเนี่ยทำให้ราคามันก็ตกลงไปอีกนะครับนี่คือปัญหาของเรื่องของลิ้นจี่นะครับแต่ถ้าลิ้นจี่ที่ได้อายุที่หนามมันถ่างนะครับลูกมันสีดำแดงเข้มอายุเกิน75วันขึ้นไปอันเนี้ยโอเครับประกันคุณภาพได้เลยไม่ผิดหวังเพราะสิ่งหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนเนี่ยอยากให้ซื้อลิ้นจี่จาก เกษตรกรที่ลงทะเบียนในชมรมเรานะ เดี๋ยวเราจะแจ้งว่ามีเกษตรกรสวนไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ย แล้วเราเนี่ยชมรมเนี่ยจะรับประกันคุณภาพให้นะครับ ยินดีเคลมนะครับเราเนี่ยตกลงกันแล้วว่าชาวสวนที่อยู่ในชมรมเนี่ยยินดีที่จะเคลมให้แม่ค้าหรือลูกค้าที่ซื้อลิ้นจี่ซึ่งอาจจะแพงกว่า แม่ค้า หาบเร่แผงลอยข้างนอกหน่อยนึงแต่ว่ารับประกันเรื่องคุณภาพ ชัดเจนแน่นอนนะครับ